ก่อนรับชมช่วยกดไลค์กดติดตามและแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้เรามาดู ขุนศึกสองตัวนี้มาออกงานนะครับ งานวันนี้ก็คือมาหยอดข้าวนะครับ ที่ดิน ปั่นเรียบร้อย ปรับที่เรียบร้อย ปั่นเรียบร้อย คาดเรียบร้อย ก็มาลองออกงานดูครับ สีล้อก็เพิ่งทำใหม่ๆครับ คันนี้ใช้เป็นล้อยางนะครับ ล้อบั้ง กับ เครื่องหยอดข้าวของช้างทอง หางสยามนะครับตัวนี้เครื่อง11แรง เดี๋ยวจะให้มาดูผลงานของ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวมองว่ามัน เครื่องตัวนี้หยอดไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ อันนี้คือรอยหยอดของเครื่องช้างทองนะครับ นี่คือผลงานนะครับ การกบก็ กบ ไม่ค่อยจะกบเท่าไหร่นะครับ ความที่มัน หยอดเนี่ยมันก็ลงไม่ค่อยลึกนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะพาย้อนไปดูแป๊บนึง เมื่อกี้ก็ลืมถ่ายให้ดู ถือว่ารีวิวไปในตัวนะครับ งานวันนี้ นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นโค้งๆ มันจะเป็นโค้งๆนะครับเนี่ย ทำให้เวลาลูดไปเนี่ย เวลาขูดไปกับพื้นดินเนี่ย เหมือนกับว่ามันลูบไปในตัวแล้วทำให้มัน กรีดไม่ค่อยลึกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของเครื่องตัวนั้น ตัวนั้นเป็นคูโบต้า9แรงเครื่องหางสยามเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นล้อเหล็ก คันนี้ใส่ล้อเหล็กนะครับ แล้วก็เครื่องหยอดโนเนม เครื่องหยอดโนเนมนะครับ ไม่มียี่ห้อ แต่ว่าผลงานของตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูการออกแบบของเขา ตัวนี้ ตัวขูดร่องนะครับ เนี่ย มันจะเป็น เหมือนตัวช่วยขุดเข้าไปนะครับ มันทำให้มันลงลึกกว่า ส่วนล้อเขาเนี่ย มันก็จะเป็น2ล้อหลังนะครับทำให้ ช่วยประคองให้ล้อเนี่ยมันบังคับการหยอดได้ดีขึ้น แล้วมาดูผลงานของเครื่องตัวนี้นะครับ เนี่ย ถ้าสังเกตดูก็คือมันจะขุดได้ลึกกว่านะครับ ทำให้ข้าวมันลงลึกกว่า โอกาสที่ข้าวมันจะรอดเนี่ยมันก็ สูงกว่าครับเพราะว่ากันนก กันหนู แล้วก็มีความชุ่มชื้นในดินสัมผัสความชุ่มชื้นในดินได้มากกว่า แต่ว่าส่วนตัวผมชอบการออกแบบของเครื่องช้างทองนะเพราะว่ามันกลไกมันดู มาตรฐานกว่าเสียอย่างเดียวเสียตัวกรีดร่อง ส่วนตัวนี้กลไกมันจะเป็นเพลา เสร็จปั๊บมันก็จะเจาะรูใส่เพลาแล้วมันก็จะหมุน หมุนหมุนแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม เป็นเพลาแบบนี้ครับแล้วก็เขาจะเจาะรูใส่เพลา แล้วข้าวมันก็จะลงเข้าไปในรู ตัวนี้เป็นหางสยามคัดมือครับ เพิ่งไป สู่ขอมาสดๆร้อนๆครับเครื่องตัวนี้ ได้มาจากศรีบุญเรืองนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูตัวนั้นอีกที โอ้ คอนเทนต์คิดกันสดๆครับไม่ได้เตรียมไว้ก็เลยเป็นมั่วๆนิดนึง มาดูเครื่องตัวนี้นะครับ กลไกของเขามันจะเป็นแบบนี้ครับโอ้ไม่ได้ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นเฟืองนะครับ เป็นเพลามาขับเฟืองแล้วเฟืองจะไปหมุนจานจ่ายอีกทีนึงครับมันจะมีจานจ่ายแล้วก็จะเป็นรูๆ กลไกจะซับซ้อนกว่าครับแต่ว่า เสียอย่างเดียวครับเสียตัวกรีดร่องแค่นั้นเอง เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผม หยุดไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะมาถ่ายเพิ่มเติมตอน ลงหน้างานนะครับ โอเค
โอเคครับ จากการที่ผมลองดูทั้งสองคันก็จะระหว่างล้อเหล็กกับล้อยางนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องล้อบ้าง ล้อเหล็กกับล้อยางเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบล้อยางมากกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยกระแทกครับคล้ายๆว่า โอเคล้อเหล็กลงหน้างานก็ไม่ค่อยกระแทกหรอกแต่ว่าล้อยางมันก็จะนุ่มนวลกว่า ผมก็เลยชอบความที่มันนุ่มนวลกว่าแค่นั้นเอง ส่วนเรื่องการตีกันอะไรก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ ล้อเหล็กเวลาปีนคันแทก็จะปีนง่ายกว่าหน่อยแค่นั้น แต่ความนุ่มนวลก็ล้อยางชอบมากกว่า ไม่ค่อยสะเทือนมือ ไม่ค่อยสะท้านมือ แต่เครื่อง ET 90 เอ้ย 905 ตัวนี้มันจะเป็นวินหน้า 3 นะครับ มันก็จะออกฝืดๆนิดนึง แต่ว่าเบามือมากครับ คล้ายๆว่ามันชิวๆไปเรียบๆง่ายๆเลย คุมก็ง่าย เบาก็เบา แต่ว่าอืดนิดหน่อยแค่นั้นเอง ส่วนแปลงนี้ก็เป็นแปลงสุดท้ายครับ ผมเสร็จของผมแล้วก็มาช่วยต่อครับ เวียนทวนเข็มบี้กันไปเลย จริงๆ <laughs> ของจริงไม่ได้อัดอะไรกันนะครับ ก็คือเราค่อยๆไปครับ แต่ว่าไอตัว ET 11 มันจะวินใหญ่กว่า มันก็เลยไปไวกว่านิดหน่อยแค่นั้นเองครับ ขอบคุณที่ติดตามการรับชมครับผม สวัสดีครับ